เพื่อนกลุ่มนี้ฮะเขาบอกว่าเพื่อนว่าเฮ้ยเดี๋ยวไปรอนะ ตรงศาลาเออไปนั่งโง่ๆรอก่อนแล้วกันเดี๋ยวขับรถไปรับสุดท้ายเดี๋ยวดูซิว่านั่งโง่ๆจริงหรือไม่จริงลองชมครับ
เรากำลังจะไปรับเพื่อนนะคะ เพื่อนบอกว่าจะนั่งรออยู่ที่ศาลาโง่ๆ
นั่งโง่ๆอยู่ที่ศาลา
เออเพื่อนบอกว่าอะไรนะ
ก็บอกว่าจะนั่งโง่ๆอยู่ที่ศาลา
โอเค
อ่าดูซิมันจะโง่ไหม
เดี๋ยวลองดู จะโง่หรือฉลาดลองมาดูกันนะคะ สองบวกสองไม่เท่าไหร่
เอาขึ้นรถ
เรากำลังจะไป
เอาจริงนะคุณผู้ชมผมดูคลิปเนี้ยผมไม่รู้ผมจะโกรธคนไหนจริงๆ ผมผมจะโกรธคนที่ขับรถมารับหรือโกรธคนที่นั่งรอดีอะเออทันกันเหลือเกินอะ เออสองบวกสองเป็นเท่าไหร่หก